ไปทางผู้ออกแบบนะครับ ผู้ออกแบบก็ ชี้มาว่าจะทำยังไง ก็กลับมาที่ พี เค ดับเบิลยู พี เค ดับเบิลยู เขาก็เอากลับเข้าไปในคณะกรรมการตรวจการจ้างอีกทีหนึ่งว่าเออ ตกลง ผู้ออกแบบ มีความเห็นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยในที่ประชุมถ้าเห็นตกลงได้ว่าเอาตามที่ผู้ตกผู้ออกแบบเสนอมาเนี่ย ก็ พี เค ดับเบิลยู เขาถึงส่งมาให้ผม นะครับ ผมก็เอามาทำตามที่เขา สั่งมานะครับ
มีการคุยกันเรื่องของประเด็นความปลอดภัยในที่ประชุมกันไหมคะว่าถ้าแก้แบบแล้วมันจะมีผลต่อความปลอดภัย
ตอน
เอ่อ
ในเชิงวิศวกรรมมันต้องมีการคุยกันไหม
คือเรื่องนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยนะฮะนะครับไม่อยู่ในเหตุการณ์แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนออกแบบเขาเป็นคน ดูแลเรื่อง เรื่องนี้อยู่นะครับถ้าถ้าผู้ออกแบบเขายืนยันว่าทำได้ มันก็คือก็ก็ต้องทำตามนั้นนะครับ
ตอนนั้นที่มีหนังสือทักท้วงไปเนี่ยค่ะ
ท่านครับขออนุญาตสอบถามนิดนึง
อันนี้คือทักท้วงไปตั้งแต่ช่วงไหนอะคะที่ทำหนังสือไปสอบถามถึงแบบการปรับแก้หรืออะไรเงี้ยค่ะ ที่ที่เราทักไปอะค่ะ
โอ้ผมผมผมจำไม่ได้แต่เรื่องนี้เนี่ยเป็น step ถูกต้องทุกอย่างนะครับมันเป็น step ถูกต้อง
ท่าน ท่านครับในขั้นตอน step เนี่ย
ก็โอเคโอเค
ท่านครับเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกห้านาทีขออีกห้านาทีท่านครับขอนี้ไอ้เจ็ดร้อยเรื่องเนี่ย
ค่ะ ยังจ่ายไม่จบ
ที่ทำหนังสือไปเนี่ยฮะท่านฮะ มีเรื่องไหนปล่องลิฟต์เนี่ยเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่น่าน่าข้อกังวลไหมฮะท่านฮะเจ็ดร้อยเรื่องในปัญหาตรงนี้ฮะท่าน
ประชาชนรออยู่จริงๆครับ
ค่ะ
อ๋อผมคือผม
ในเจ็ดร้อยเรื่องเนี่ย
ยังจ่ายไม่จบเหรอคะ
อ่ะอย่างนี้เดี๋ยวกันครับ
อ่า
อ่า
คือผมอ่ะเป็นผู้บริหารเพราะฉะนั้นผมไม่ทราบนะครับ
มีมีการมีการดึงมือแล้วนะ ประชาชนรออยู่นะคุณผู้ชมไปต่อค่ะ สักครู่นะคะ สักครู่นะคะ กูไปแน่